หลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ในยุคปัจจุบัน ภาคหนึ่ง ธรรมประวัติ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ หลวงปู่เคยกลับไปที่เชียงใหม่อีกไหม ตอนแรกคิดว่าจะจบประวัติเรื่องราวของหลวงปู่ตื้อในตอนที่หนึ่งร้อยสาม เมื่อท่านละสังขารแล้ว เผอิญมีผู้ถามมาว่า ภายหลังที่หลวงปู่กลับไปอยู่ที่นครพนมแล้ว ท่านได้กลับไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาที่เชียงใหม่อีกหรือเปล่า อัฐิของท่านเป็นพระธาตุหรือไม่ เผอิญข้อมูลต่างๆเหล่านี้ มีอยู่บริบูรณ์แล้วในหนังสือทิพย์ พระอรหันต์ยุคปัจจุบัน ผมเพียงแต่ยกมาตกแต่งเพียงนิดหน่อยเท่านั้นก็ใช้ได้ ในหนังสือทิพย์ได้กล่าวถึงการกลับไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาที่เชียงใหม่ดังนี้ ก่อนหน้าที่หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมจะมรณภาพ ช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านมักจะได้รับนิมนต์ไปเชียงใหม่บ่อยมาก ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่าน หลวงปู่ท่านต้องไม่ลืมชาวเชียงใหม่แน่ เพราะท่านได้บรรลุธรรมสูงสุดก็ที่เชียงใหม่นั่นเอง และชาวเชียงใหม่ก็ได้ดูแลอุปถาก ถวายอาหารบิณฑบาต ซึ่งก็คือให้ชีวิต ให้เลือดให้เนื้อในร่างกายของท่าน ทำให้ท่านมีกำลังวังชา ที่จะบำเพ็ญเพียรและเผยแพร่ธรรมะต่อไป แล้วท่านจะลืมพวกท่านได้อย่างไร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงปู่ตื้อได้ไปเยี่ยมหลวงปู่สิมพุทธาจโลที่สันกำแพง หลวงปู่ตื้อท่านได้กล่าวกับหลวงปู่สิมว่า ผมจะขอลาท่านกลับไปบ้านเกิด จะเอาสังขารไปทิ้งที่นั่น คงจะไม่ได้กลับมาเชียงใหม่อีก แล้วท่านก็กล่าวต่อไปว่า ผมมีความลับจะบอกท่านอยู่เรื่องหนึ่ง ผมรักษาเอาไว้ สามสิบสี่ ปีนี้แล้ว เมื่อครั้งที่หลวงปู่มั่นยังอยู่ที่เชียงใหม่ ก่อนท่านจะกลับไปอุดรธานี ท่านได้พยากรณ์ไว้ว่า ศิษย์รุ่นต่อไปที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง คือท่านสิมกับท่านบัวนี่แหละ และในปีต่อมาคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม ก็เอาสังขารของท่านไปทิ้งที่นครพนม บ้านเกิดของท่านจริงๆ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจากหนังสือทิพย์ ตามที่ได้กราบเรียนตั้งแต่ต้น ตอนที่หนึ่งร้อยห้า พระมหาเถระ คนละนิกายท่านคุยกัน ก็ในหนังสือทิปเล่มเดียวกันนั่นแหละ ได้ถ่ายทอดการสนทนา ถึงเรื่องหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ระหว่างมหาเถระต่างนิกาย คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย กับหลวงปู่สิมพุทธจโล แห่งสำนักสงฆ์ถ้ำผาป่อง ธรรมยุตนิกาย ผมขอคัดลอกบันทึกการสนทนา จากหนังสือทิปมาเสนอดังนี้ เป็นที่เชื่อกันว่าหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านได้สำเร็จภูมิธรรมขั้นสูง เพราะอัฐิของท่านได้กลายเป็นพระธาตุ และแม้แต่ท่านจะเข้าสู่แดนนิพพานไปแล้วก็ตาม แต่ในบางครั้ง ท่านก็ยังเมตตามาโปรด มาเยี่ยมเพื่อนสหธรรมิกที่เป็นศิษย์ในสายเดียวกัน ดังเช่น หลวงปู่สิมพุทธจโล แห่งสำนักสงฆ์ถ้ำผาป่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลวงปู่สิม ท่านมีความเคารพนับถือหลวงปู่ตื้อเป็นอย่างมาก ในการสนทนาครั้งหนึ่ง ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ได้ไปเยี่ยมหลวงปู่สิม ที่ถ้ำผาปล่องในครั้งนั้น เมื่อเจอกัน หลวงปู่สิมได้นิมนต์ให้หลวงพ่อฤาษี ขึ้นนั่งบนอาสนะที่วางอยู่ บนยกพื้นสูงขึ้นไป ส่วนหลวงปู่สิม คงนั่งอยู่บนอาสนะที่พื้นล่าง แต่หลวงพ่อฤาษีท่านได้ปฏิเสธ ขอนั่งบนพื้นล่างเสมอกับหลวงปู่สิม ในคำสนทนาตอนหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีท่านได้ปรารภว่า หลวงปู่ตื้อไปเสียแล้ว เสียดายจริงครับ หลวงปู่สิมท่านพึงพอใจที่กล่าวถึงครูบาอาจารย์ของท่านที่ท่านเคารพ จึงได้ถามว่า ท่านเคยไปเยี่ยมหลวงปู่หรือ เจอกันครับ ทะเลาะกัน หลวงพ่อฤาษีตอบยิ้มยิ้ม ท่านหมายความว่า ได้โต้ตอบโอวาทธรรมกันไม่ใช่ทะเลาะ หลวงปู่ตื้อปฏิภาณโวหารมาก หลวงปู่สิมพูดยิ้มยิ้ม หลวงปู่ตื้อดีมากครับ ปฏิภาณเก่งจริง ยอดจริงๆ นี่ได้ตัวยอดปัญญาจริงๆ หายาก เสียดาย หลวงพ่อฤาษีกล่าวต่อ หลวงปู่สิมท่านก็ได้กล่าวเสริมขึ้นว่า เคยถามหลวงปู่ตื้อสมัยท่านมีชีวิตว่า พระที่มีปฏิภาณโวหารนี้มีอยู่หรือในประเทศไทย หลวงปู่ตื้อตอบว่าไม่มี แต่ไอ้ปฏิภาณโวหารมันมี แต่ว่าเพื่อนมักจะขัดคอ ธรรมดาหลวงปู่เก่งจริงๆ ตอบปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างคาดไม่ถึง เสียดายหลวงปู่ตื้อ ถึงหลวงปู่ตื้อไม่มีรูปแต่ยังมีพิษนะครับ ฤทธิเดชมีมาก หลวงพ่อฤาษีกล่าวต่อ บารมีหลวงปู่ตื้อจะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ หลวงปู่สิมพูดยิ้มๆ หลวงพ่อฤาษีโพล่งออกมาทันทีว่า ฮึม หลวงปู่ตื้อมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมา ท่านมานานแล้ว ไม่จะหรอกครับ ท่านเป็นพระที่น่ารักมาก ครับ หลวงปู่สิมตอบยิ้มละไม ชอบในปฏิปทาของหลวงปู่ตื้อ คือไม่อั้นใครทั้งนั้น เรื่องตอบเรื่องคนไม่มี ตรงไปตรงมา หายาก หลวงพ่อฤาษีกล่าวต่อไป ครับ หลวงปู่สิมตอบ นี่ทำแท้ ถ้าขึ้นทำละพังเลย ขืนตั้งกำแพงเมื่อไหร่ ชนพังเมื่อนั้น ดีจริงหายาก หาไม่ได้แต่ก็ยังมีอยู่ ที่นี่ยังมีรูปหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีกล่าว ใครครับหลวงพ่อ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งเรียนถาม นี่อยู่ตามถ้ำนี้แล้ว ไม่ช้าหรอก ไม่ช้าก็เป็นหลวงปู่ตื้อรูปที่สอง ที่หลวงพ่อฤาษีตอบอย่างนั้น ท่านหมายถึงหลวงปู่สิม จะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทา เหมือนหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่สิมหัวเราะน้อยๆ ไม่กล่าวอะไร ต่อมาหลวงพ่อฤาษีได้เล่าให้ลูกศิษย์ทั้งหลายฟังถึงเรื่องนี้ ในภายหลังว่า หลวงปู่ตื้อมาถ้ำผาปล่องนานแล้ว ท่านนั่งอยู่บนอาสนะที่ยกพื้นนั้น ฉะนั้น ตอนที่หลวงปู่สิมนิมนต์ให้หลวงพ่อฤาษีนั่งบนยกพื้น ท่านจึงไม่ยอมนั่ง เพราะจะเป็นการขึ้นไปเทียบเสมอหลวงปู่ตื้อ ซึ่งไม่บังควรเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อฤาษีจึงขอนั่งเสมอหลวงปู่สิม หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นพระอรหันต์ ทรงคุณธรรมพิเศษยอดยิ่ง ด้วยปฏิสัมภิทาญาณ คือมีความรู้พร้อมในหัวข้อธรรมวินัย อย่างยอดเยี่ยมเป็นเลิศ เป็นคุณอวิเศษที่เรียกว่าเหนืออัจฉริยะ ซึ่งหาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน ตอนที่หนึ่งร้อยหก อัจฉริยภาพด้านภาษาและการสื่อสาร จากการศึกษาประวัติและเรื่องราวของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม จากตอนต่างๆที่ผ่านมา จะเห็นว่าหลวงปู่ท่านสามารถติดต่อสื่อสารกับบรรดาเทพต่างๆ รวมถึงภูตผีปีศาจและวิญญาณในระดับต่างๆได้เป็นอย่างดี หลวงปู่สามารถเข้าใจภาษาสัตว์ชนิดต่างๆ นับตั้งแต่ลิงนกไปถึงสัตว์ที่ดุร้าย เช่นเสือ และสัตว์ใหญ่เช่นช้าง ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เขียนได้รับการบอกเล่าจากหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโป วัดอรัญญวิเวก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ว่าหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวน ท่านเดินธุดงค์ไปถึงพม่า อินเดีย เนปาล จนถึงทิเบต และลงเรือสำเภาไปประเทศศรีลังกา จึงแน่ใจว่า ท่านสามารถสื่อสารกับประชาชน ในประเทศเหล่านั้น อย่างน้อยก็สามารถเอาตัวรอดได้ เรื่องภาษาบาลี หลวงปู่ท่านรู้แน่นอน เพราะท่านเคยเรียน มูลกันจายหรือหลักสูตรนักปราชญ์มาแล้ว ภาษาที่หลวงปู่ใช้อยู่เป็นประจำ คือภาษาไทยภาคกลาง ไทยภาคอีสาน ไทยภาคเหนือ ภาษาลาว ท่านใช้คล่องแคล่วอยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัย หลวงพ่อเปลี่ยนท่านบอกว่า หลวงปู่ตื้อท่านพูดฝรั่งเศส ได้ตั้งแต่ครั้งธุดงค์ไปทางฝั่งลาว และเคยได้ยินหลวงปู่ท่านพูดภาษาเขมร กับพระที่มาจากจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งไม่ทราบว่าท่านไปเรียนมาตั้งแต่เมื่อใด นอกจากนี้ภาษาชาวเขา และชาวป่าเผ่าต่างๆ หลวงปู่ตื้อ ท่านก็สามารถสื่อสารได้เป็นอย่างดี เท่าที่ศึกษาประวัติของท่านโดยละเอียด ผู้เขียนเห็นว่า หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระอรหันต์ที่ครบเครื่องอย่างแท้จริง ท่านแตกฉานด้วยพระธรรมวินัย เทศเก่ง สอนเก่ง ด้านพลังจิต อิทธิฤทธิ์ของท่านก็มีอย่างเพียบพร้อมบริบูรณ์ ดังนั้นผู้เขียน จึงไม่มีความเคลือบแคลงแม้แต่น้อย กับคำกล่าวของหลวงพ่อพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานีที่ว่า หลวงปู่ตื้อ ท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ด หลวงปู่ คล้องลูกประคำอยู่เสมอหรือ รูปของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ที่ปรากฏแพร่หลายในปัจจุบัน จะเห็นท่านสวมประคำไว้ที่คอ เหมือนกับเกจิอาจารย์ พระครูบาทางภาคเหนือ แต่เท่าที่ปรากฏ ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไม่เห็นมีพระองค์ใดที่สวมรูปประคำ ก็เห็นมีแต่หลวงปู่ตื้อองค์นี้แหละ ที่ต่างไปจากพระวิปัสสนาจารย์องค์อื่นๆ หลายๆท่าน คงมีความสงสัยในเรื่องนี้ ว่าปกติ หลวงปู่ตื้อท่านคล้องหรือไม่คล้องลูกประคำไว้ที่คอ ผู้เขียนสงสัยเรื่องนี้มานาน ได้มีโอกาสกราบเรียนถาม ครูบาอาจารย์อาวุโสสามองค์ องค์แรก ผู้เขียนได้กราบเรียนถามหลวงปู่สัง หลานของหลวงปู่ตื้อ และเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าอาจารย์ตื้อ สืบต่อจากหลวงปู่ หลวงปู่สังท่านบอกว่า ท่านก็ไม่ค่อยชอบใจที่เห็นรูปหลวงปู่ตื้อ แขวนสร้อยประคำที่คอ จนทำให้ใครต่อใครเข้าใจผิด โดยคิดว่าท่านแขวนเป็นประจำ ซึ่งโดยปกติทั่วไปท่านไม่ได้แขวน แต่ท่านมีลูกประคำไว้ในย่ามเป็นประจำ ท่านแขวนบ้างตอนทำพิธีหรือปลุกเสกบางอย่าง เสร็จแล้วท่านก็เก็บ ไม่ได้แขวนเป็นประจำเหมือนที่เห็นในภาพถ่าย หลวงปู่สังบอกว่า ก็เป็นปฏิปทาที่แปลก เวลามีคนมาขอถ่ายรูป ท่านจะหยิบสร้อยประคำที่อยู่ในย่ามมาคล้องคอ แล้วจึงอนุญาตให้ถ่ายได้ เป็นดังนี้เสมอ ดังนั้นรูปหลวงปู่ตื้อที่เผยแพร่ออกมา จึงแขวนสร้อยประคำแทบทุกรูป จนคนรุ่นหลังจำติดตา คิดว่าท่านสวมสร้อยประคำเป็นประจำ นอกจากนี้ เวลามีคนมาขอลูกประคำจากท่าน ท่านจะแกะให้ทีละลูก หรือบางคนขอไปทั้งสาย ท่านก็ถอดให้ เขาเรียกว่า ลูกประคำบุญยฤทธิ์ องค์ที่สองที่ผู้เขียนมีโอกาสกราบเรียนถาม คือพระเดชพระคุณ พระพุทธพัฒนวราภรณ์ วัดเจดีย์หลวง ในเมืองเชียงใหม่ เมื่อหลวงปู่ตื้อเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่ ท่านมักจะมาพำนักที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ หลวงพ่อวัดเจดีย์หลวงท่านบอกกับผู้เขียนว่า ท่านไม่ค่อยแน่ใจนัก ท่านก็ยืนยันว่า เคยเห็นหลวงปู่ตื้อท่านสวมสร้อยลูกประคำ แต่ว่าสวมเป็นประจำหรือไม่นั้น หลวงพ่อไม่ยืนยัน ให้ถือตามหลวงปู่สังที่วัดป่าอาจารย์ตื้อก็แล้วกัน เพราะหลวงปู่สังท่านใกล้ชิดกับหลวงปู่ตื้อมากกว่า องค์ที่สามได้แก่ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโป วัดอรัญญวิเวก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่ผู้เขียนไปเป็นประจำ หลวงพ่อเปลี่ยนท่านได้อุปถากหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนอยู่หลายปี หลวงพ่อเปลี่ยนท่านบอกว่า อาตมาอยู่ปฏิบัติหลวงปู่ตื้อ ติดต่อกันห้าปี ก็ไม่เห็นท่านแขวนลูกประคำเลย โดยปกติท่านไม่แขวนยืนยันได้ตอนที่หนึ่งร้อยแปด พระธาตุของหลวงปู่ตื้อ ข้อความในตอนนี้ขออนุญาตคัดลอกมาจากหนังสือปิยาลำลึก ของคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ ฉบับพิมพ์ครั้งที่สี่ วันที่เจ็ดตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในหน้า สองร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองร้อยแปดสิบสอง ดังต่อไปนี้ พระธาตุหลวงปู่ตื้ออาจารธัมโม วัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดนครพนม หลวงปู่ตื้อเป็นศิษย์อาวุโสที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่ง ของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตตมหาเถระ รุ่นใกล้เคียงกับหลวงปู่ขาวอนาโย และหลวงปู่แหวนสุจินโน ชาติภูมิของท่านเป็นคนอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านได้กำเนิดในปี สองพันสี่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด มีนิสัยรักความสงบ ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในฝ่ายมหานิกาย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และท่องบทสวดมนต์เจ็ดตำนาน สิบสอง ตำนานจนขึ้นใจ แต่ระยะหลัง ท่านคิดว่าการเล่าเรียนแบบนี้ไม่ใช่ทางตรงต่อการบรรลุธรรม ท่านกลับมาสนใจการปฏิบัติกรรมฐานแทน และได้ออกธุดงค์ไปทั่วภาคอีสาน แล้วข้ามแม่น้ำโขงไปสู่ฝั่งประเทศลาว ไปเวียงจันทร์ หลวงพระบาง เมืองแมด เมืองกาสี และบนภูเขาควาย ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นดินแดนที่ฤาษีหลวงปู่ครูบาอาจารย์ มักจะขึ้นไปบำเพ็ญความเพียรกันอย่างอุกฤษ จากลาว ท่านข้ามกลับมาฝั่งไทยทางจังหวัดน่าน ธุดงค์ต่อไปแพร่ เลย และมาหยุดที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่ท่านได้พบพระอาจารย์มั่น ความเลื่อมใสศรัทธาในองค์ท่านพระอาจารย์มั่น ทำให้หลวงปู่ตื้อ ซึ่งขณะนั้นมีพรรษาถึง สิบหก พรรษาแล้ว คิดขอแปรยติเป็นธรรมยุต ท่านได้แปรยติเป็นธรรมยุต โดยท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ในเดือนหก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งท่านมีอายุพรรษาถึง สามสิบแปด พรรษาแล้ว เราต้องมานับหนึ่งใหม่ท่านว่า แม้จะมีอายุแก่กว่ามาก แต่ทำพรรษาทางธรรมยุต ท่านมีพรรษาอ่อนกว่า หลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่หลุยจันทสาโล และหลวงปู่ขาวอนาโย ข้าพเจ้า คุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์ ไม่มีบุญพอไม่มีโอกาสได้กราบองค์ท่าน เพราะท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งขณะนั้น ข้าพเจ้าผู้เขลาผู้หลง ยังคงเปรียบเสมือนวุ้นในธรรมพิภพ ต่อมาภายหลัง จึงได้ยินกิตติศัพท์เลื่องลือถึงบารมีธรรมของท่าน ที่ท่านเป็นที่รักของทวยเทพเทวดา รวมทั้งด้านอิทธิฤทธิ์นานาประการด้วย พระธาตุของท่านนี้ได้มาจากเส้นเกศา ซึ่งท่านอาจารย์องค์หนึ่งเมตตาแบ่งให้ ท่านเล่าว่า ได้มาจากคาคบไม้ใหญ่ เข้าใจว่าเทวดาคงรักษาไว้ให้ เพราะเวลาผ่านมานับ ยี่สิบ ปี ห่อเส้นเกศานั้นก็ไม่สูญสลาย ข้าพเจ้ารับเกศามาบูชาด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และสุดท้ายภายในตลับเกศานั้น ปรากฏพระธาตุดังที่ถ่ายภาพมา ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า เรื่องพระธาตุของหลวงปู่ ผู้เขียน นายปฐม นิคมานนท์ ขอสารภาพว่า ยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็น ได้สักการะพระธาตุของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม เมื่อตอนที่พาคณะท่านไปทอดพระป่าที่วัดป่าอาจารย์ตื้อ ในวันอาสาฬหบูชา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั้น ก็ค่อนข้างเร่งรีบ จึงไม่ได้ถามไถ่เรื่องพระธาตุของท่าน การที่กระดูกหรืออัฐิของบุคคลใดแปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุนั้น เป็นหลักฐานทางวัตถุที่ยืนยันว่า บุคคลผู้นั้นได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนจิตเป็นอริยะ บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน นับเป็นเป้าหมายสูงสุดในการปฏิบัติตามแนวทางในพระพุทธศาสนา องค์หลวงปู่ตื้อท่านเองก็เคยกล่าวถึงการที่กระดูกคนเรากลายเป็นพระธาตุว่า อำนาจตบะที่พระอริยบุคคลได้ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรเพื่อขัดเกลากิเลสนั้นมิได้แผดเผาแต่เฉพาะกิเลสเท่านั้น หากแต่ได้แผดเผากระดูกในร่างกายให้กลายเป็นพระธาตุไปด้วยในขณะเดียวกัน ดังนั้นพระธาตุจึงเป็นวัตถุที่ยืนยันถึงความบริสุทธิ์หมดกิเลสของเจ้าของกระดูกหรืออัฐิธาตุนั่นเอง ถ้าเป็นของพระพุทธเจ้า เราเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุ หรือเรียกย่อๆว่าพระบรมธาตุ แต่ถ้าเป็นของพระอรหันตสาวก เราเรียกว่าพระธาตุเฉยๆ หลังจากถวายเพลิงศพหลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม ที่วัดอรัญญวิเวกนครพนม เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน อัฐิของท่านก็แปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุที่งดงาม ปรากฏให้เห็นในหลายที่หลายแห่ง ในการแสดงพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโป เรื่องอภินิหารหลวงปู่แหวน ท่านได้กล่าวในตอนหนึ่งว่า อัฐิหลวงปู่ตื้อเป็นพระธาตุสีดั่งทับทิมสวย แล้วท่านก็บอกลูกศิษย์ลูกหาว่า อัฐิของหลวงปู่ตื้อกลายเป็นพระธาตุในเวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัน ภายหลังการถวายเพลิงศพท่าน บุคคลที่กล่าวถึงในหนังสือทิพย์ว่าเป็นผู้ที่ได้ประสบกับปาฏิหาริย์ของพระธาตุหลวงปู่ตื้อ คือคุณภาสกร ศิวโสภา คุณภาสกรบอกว่า ได้เคยไปชมพระธาตุหลวงปู่ตื้อ ที่บ้านลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งที่จังหวัดนครพนม เล่าให้ฟังว่า ท่านได้เปิดตลับพระธาตุให้ดู เห็นมีพระธาตุประมาณสิบกว่าองค์ องค์ใหญ่สี่องค์ องค์เล็กหนึ่งองค์ เป็นหินปูนสององค์ สีเทาหนึ่งองค์ เป็นหินมันเลื่อมสี่องค์มีขนาดเล็กมาก มีลักษณะเป็นแก้วหนึ่งองค์ อีกองค์หนึ่งยังเป็นอัฐิธรรมดา และที่เหลือองค์เล็กๆ มีลักษณะเป็นหินปูน คล้ายพระธาตุของหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ท่านเจ้าของพระธาตุหลวงปู่ตื้อ ที่คุณภาสกรไปชมนี้บอกว่า ท่านได้รับมาจากชาวท่าอุเทนที่รู้จักกัน ได้ไปร่วมงานถวายพระเพลิงหลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม และได้นำอัฐิส่วนหนึ่งมามอบให้ เป็นอัฐิธรรมดาสองชิ้น ปรากฏว่าต่อมาได้ย่อยละเอียดลง กลายเป็นส่วนย่อยดังกล่าว ตอนแรกเข้าใจว่าคงแตกแล้วกระจายออกเป็นเม็ดเล็กๆ แต่พอมาศึกษาเรื่องพระธาตุ จึงได้รู้ว่า พระธาตุสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นได้ คุณภาสกรได้ไปขอชมพระธาตุหลวงปู่ตื้อกับท่านเจ้าของข้างต้นนั้นอีกครั้ง เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วมาเล่า ปรากฏว่า พอเปิดตลับถึงกับตะลึง เพราะพระธาตุจำนวนเกือบสิบองค์ ได้รวมตัวเหลือเพียงสององค์ องค์หนึ่งมีลักษณะเป็นสีงาช้าง ตรงปลายเป็นผลึกวาวสีดำ อีกองค์ก็ยังคงเป็นอัฐิธรรมดาอยู่ นอกจากนี้คุณภาสกรยังได้กล่าวถึงพระธาตุหลวงปู่ตื้อ ที่ท่านได้รับแบ่งปันมาว่า สำหรับพระธาตุที่ข้าพเจ้ามีไว้บูชา ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเกือบทุกองค์ ยังมีเรื่องราวปาฏิหาริย์พระธาตุหลวงปู่ตื้อ ที่หลายท่านได้ประสบ แต่ผมจะขอเล่าเพียงแค่นี้น่าจะพอ ท่านที่สนใจมากกว่านี้ โปรดติดตาม หาอ่าน หาศึกษากันต่อไป และอย่าลืมไปกราบพระธาตุของท่านที่วัดป่าอาจารย์ตื้อ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ กับที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อ วัดอรัญญวิเวก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ด้วยกันแล้วกัน ประสบเรื่องราวอะไรดีๆ อย่าลืมมาเล่าแบ่งปันความรู้กันนะครับ และสุดท้ายนี้ ขอบารมีหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธโม ได้โปรดอำนวยพรชัย ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ